ฉันจะกินให้น้อยลงในอนาคต ขอร้องแม่อย่าส่งฉันไป อย่าพูดมาก แม่ แม่ อย่าส่งน้องสาวไป น้องชายสองคนได้ ถูกส่งไปแลกเสบียงแล้ว ถ้าน้องสาวไป บ้านเราก็จะแย่จริงๆ แย่ก็แย่ ไม่เคยมีฝนตกมา3 ปีแล้ว ต้นไม้นั้นก็แห้งตาย ถ้าแม่ไม่แลกเธอเป็นเสบียง แม่จะกินอะไรล่ะ ถ้าไม่ใช่เพราะคุณอายุมาก ฉันจะแลกคุณด้วย ไปเถอะ เด็กสาวคนนี้แข็งแรงมาก ฉันไม่ได้อยู่ในวันสิ้นโลก ปลูกข้าวใช่ไหม ที่นี่ที่ไหน ขอถามเจ้าของ จะได้รับภูมิหลังใหม่หรือไม่ เสินม่าน ชาวบ้านดั้งเดิมของหมู่บ้านเสิน หลังจากสามีเสียชีวิต เลี้ยงลูก4 คนด้วยตัวเอง แห้งแล้งในมณฑลเหนือมา3 ปี ศพคนอดอยากอยู่ทั่วทุกที่ เสินม่าน ใต้การยุยงของเพื่อนสนิทจอมชั่วร้าย ใช้เด็กแลกเสบียง ผู้หญิงจอมโหด ถึงกับขายลูก เพื่อแลกเสบียงให้ตัวเอง คนแบบนี้จะมีสิทธิ์เป็นแม่ได้อย่างไร ฉันข้ามมิติไปเป็นผู้หญิงจอมชั่วร้ายคนนี้
是否解救被卖孩子？
เด็กพวกนี้น่าสงสารเกินไป มาถึงแล้วก็ต้องทำอะไรสักอย่าง คงไม่สามารถเห็นคนตายแล้วไม่ช่วยได้หรอก ยืนยัน นี่มันอะไรนะ รับภารกิจสำเร็จ รับรางวัลจากระบบ พื้นที่ขนาดเล็ก นี่ไม่ใช่พื้นที่ที่ฉันอยู่ในวันสิ้นโลกหรอกเหรอ นาข้าวทดลองเหรอ มีเวลาที่เป็นอิสระ เก็บรวบรวมสิ่งมีชีวิตได้ทุกชนิด ยังมีน้ำพุศักดิ์สิทธิ์บำรุง พื้นที่นี้เจ๋งมาก ถ้าสามารถนำไปที่วันสิ้นโลกได้ ก็ดีสิ คุณบอกมาเถอะ จะต้องทำอย่างไรถึงจะได้พื้นที่นี้ หาเด็กเจอก็พอไหม สะสมบุญบารมีให้ครบ100 ก็จะสามารถนำพื้นที่นี้ไปได้ กลับไปยังโลกเดิม แห้งแล้งหลายปีติดต่อกัน ชาวบ้านต้องไปที่อื่น เปิดที่ดินหาทางออก อย่า แม่ดอกไม้ เป็นคนในหมู่บ้านเดียวกัน ทำงานอย่าให้สุดโต่งเกินไป เขา5 กิโล ยังเป็นเด็กอยู่เลย เขา5 กิโลบอกแล้ว นี่เป็นความสมัครใจของเขา ขอแค่เราเอาไปด้วย พวกเขาสองพี่น้องไปอพยพ ให้ข้าวกิน ก็พอแล้ว ใช่ไหม5 กิโล เจ้าลูกกระต่ายน้อย คุณตั้งใจทำแบบนี้ใช่ไหม แม่ดอกไม้ คุณเป็นอย่างไรบ้าง เจ้าหนูตัวนี้ แม่ของคุณดูแลแต่เรื่องการเกิดไม่ดูแลเรื่องการเลี้ยง ฉันจะสั่งสอนคุณแทนแม่ของคุณ ใหญ่ ตีเขา ให้คุณไป ให้คุณล้ม ลุกขึ้นแล้วทำต่อเถอะ กลุ่มน่ารักพวกนี้ จะทำแบบนี้กับเธอได้ยังไง เด็กสองคน ช่วยเสิน5 กิโลและเสิน1,000 กิโล จะได้รับบุญบานมีสิบ ลุกขึ้นแล้วทำต่อเถอะ ตีฉัน ลุกขึ้นเถอะ คุณไม่ใช่บอกว่าไม่อพยพเหรอ คุณลองคิดดูให้ดี ใช่ไหม หลังจากที่คุณมีลูก บ้านของคุณมีปัญหา ฉันบอกคุณไปตั้งนานแล้ว คนในบ้านคุณพวกนั้น ลูกกระต่ายน้อย ก็คือดาวเคราะห์หายนะ ถ้าคุณฟังฉันตั้งแต่แรก เอาลูกออก ก็ไม่ถึงกับตาย บอกคุณแล้ว คุณต้องรีบส่งพวกเขาไป ไม่อย่างนั้นนะ คนถัดไปคือคุณ ส่งไปหมดแล้ว ตัวจริงยังเชื่อคำโกหกที่เลวร้ายแบบนี้ เชื่อหมด สุดท้ายแล้ว ก็ยังเป็นปัญหาของเธอเอง ก็แค่นั้นแหละ พวกนี้เป็นแตงขุมตัวน้อย ให้ฉันมาปกป้องเธอ ใครให้ความกล้ากับคุณ คนที่แต่ต้องเสินม่าน เสินม่าน คุณหมายความว่า คุณต้องลงมือทำเองนะ ใหญ่ ให้เสินม่านตี ดูว่าเธอตี สนุกกว่าที่เราตีเอง น่าสนใจมากกว่า ใครไม่รู้บ้างล่ะ กลุ่มนี้ของม่าน เกลียดลูกสองคนของเธอที่สุด ตีตีตี ตีเขา แรง ตีเขาอย่างแรง เสินม่าน ฉันบอกคุณนะ เมื่อกี้ล้มไปนะ ทำให้ฉันล้มเจ็บมาก คุณคิดดูสิ ถ้าคุณอยู่ที่นั่น นั่นจะไม่ดีเลย เจ้าหนูตัวนี้ ควรตีให้แรง ตีอย่างแรง แบบที่ผิวแตกเนื้อฉีก ไม่อย่างนั้นนะ เจ้าหนูคนนี้ไม่จำ นี่คือสิ่งที่คุณพูด คุณบ้าไปแล้ว ทำไมตีฉัน นี่ไม่ใช่สิ่งที่คุณพูดเหรอ ผิวแตกเนื้อฉีก คุณหมายความว่าอะไร คุณดูสิว่าคุณตีแม่ดอกไม้ อย่ารีบสิ ยังมีคุณด้วย เสินม่าน คุณบ้าไปแล้วใช่ไหม สู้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 แล้ว แม่อยู่ในวันสิ้นโลก หมัดเดียวจัดการซอมบี้หนึ่งตัว ยังสามารถไถนาได้อีกครึ่งไร่ แค่พลังต่อสู้ของพวกคุณ ยังไม่พอให้ดูเลย นี่คือเสินม่านจริงๆเหรอ เธอถึงกับต้องช่วยสองเด็ก ให้การสนับสนุน สมองคงมีปัญหาแล้ว ตีเด็กได้รุนแรงที่สุด คาดว่าไม่ชอบเห็นคนอื่นลงมือ ให้เก็บกวาดเอง แม่ ขอโทษ ฉันผิด ฉันไม่ควรพาน้องสาวหนี ฉันก็ไม่ควรผลักเธอ แม่ ถ้าเธอจะตีก็ตีฉันเถอะ อย่าตีพี่ใหญ่ พี่ใหญ่ทำงานขับรถมาทั้งวันแล้ว ร่างกายทนไม่ไหว ใครพูดว่าฉันจะตีพวกคุณ ไม่ใช่ว่าจะไปหา น้องชายสองคนเหรอ เธอยังทำอะไรอยู่ แม่ เราทำแบบนี้ไม่ค่อยดีเหรอ งั้นเธอลงไปขับเถอะ ร่างเดิมจริงๆสมควรตาย เด็กดีๆ เลี้ยงให้อ่อนแอขนาดนี้ ในยุคที่กินคนแบบนี้ ถ้าไม่ลุกขึ้น ก็จะถูกคนอื่นรังแก พี่ แม่กำลังช่วยเธออยู่นะ มีแม่อยู่ บางทีเราอาจจะหาพบจริงๆ น้องชายคนที่2และ3 เด็กสาวคนนี้ก็ดีเหมือนกัน ยังมีความสามารถในการมองเห็นอยู่บ้าง คนโง่ เธอพูดอะไรคุณก็เชื่อหมด ถ้าเธออยากช่วยคุณ ทำไมไม่ทำตั้งแต่แรก เธอน่ะ ต้องเป็นการจับคุณไปแน่ ไปที่หมู่บ้าน แล้วก็เปลี่ยนคุณ พี่ใหญ่ ลงไปตีเธอ เธอตีคุณยังไง คุณก็ตีเธอแบบนั้น แม่เปลี่ยนไปจริงๆ ฉันชอบแม่ตอนนี้มาก แม่ฉันมาแล้ว คุณน่ารักจัง คุณกล้าตีแม่เหรอ เส้นทางนี้ช้ามาก ไปด้วยขา ยังไม่รู้ว่าจะเดินไปถึงเมื่อไหร่ ในพื้นที่ ดูเหมือนว่าจะมีรถมา เบาๆหน่อย ไม่เห็นแม่ฉันนอนอยู่เหรอ รถคันนี้ดีนะ ไม่ถูกต้อง ยุคนี้ยังไม่มีรุ่นนี้ อันนี้ก็ดี ค่อนข้างกว้าง น่าจะนั่งได้ ก็คุณนี่แหละ อะไร ยังต้องแลกบุญบารมีด้วยนะ ก่อนที่คุณจะทำภารกิจเสร็จ ฝากฟรี ซื้อด้วยค่าบริการ งั้นตอนที่ฉันใช้กล่องยา ทำไมเธอไม่พูดล่ะ อ๋อใช่ เกือบลืมไปแล้ว ใช้ก่อนแล้วค่อยจ่าย หักบุญบารมีโดยไม่ต้องใส่รหัส งั้นเหรอ ทำให้แม่โกรธตายเลย หลอกหมูเข้ามาแล้วค่อยฆ่าใช่ไหม พักอยู่ที่เดิม10 นาที ทุกคนกินอะไรหน่อยแล้วพักกันเถอะ แม่ ไม่งั้นกินอันนี้หน่อยไหม กินอะไรหน่อยก็ดีกว่าหิวอยู่ พวกเธอระหว่างทาง ก็กินอันนี้ ที่แม่ให้ อันนี้ไม่ได้นะ อุ๊ยเอาออกไป เสบียงอาหารนี้ ทำไมดูคุ้นๆจัง นี่คือเมื่อก่อน แลกเสบียงของน้องสาม น้องสาว พี่ แม่กับเราไม่เหมือนกัน เธออ่อนแอ ทนความลำบากไม่ได้ แม่ เธอกินเถอะ ถ้าฉันกินไป จะหาน้องสามกลับมายังไงล่ะ ฉันกับพี่ใหญ่จะไปหาวิธีอีกที ตามฉันมา ดูในแง่ของทอง ในเมื่อมันน่ารักขนาดนี้ บุญบารมีแค่นี้ก็คุ้มแล้ว จัดการอาหารให้เรียบร้อย 2 บุญบารมี แม่ เรียกพวกเรามาทำไม ให้ ถือไว้ แม่ นี่คืออะไร เปิดดูหน่อย เบาเสียงหน่อย กลัวคนอื่นจะไม่ได้ยิน แม่ เธอเอาข้าวขาวมาจากไหน ยังมีเนื้อด้วย แน่นอนว่ามาจากบ้าน เราออกมาเดินทาง ฉันต้องเตรียมตัวบ้าง แม่ ทำไมเธอถึงมีถุงเล็กจัง จะใส่ข้าวได้เยอะขนาดนี้ได้ยังไง ทำไมเธอถึงมีเรื่องมากมายจัง จะกินไหม ถ้าไม่กินฉันจะล้มแล้วนะ ฉันกินฉันกิน ยังไงตัวตนเดิมก็ใช้ได้ดีอยู่ เรื่อง5 กิโล กลับทำให้ฉันนึกขึ้นได้ ตอนนี้ไม่ว่าจะเอาอะไรออกมาจากข้างใน เอาอะไรออกมา คงไม่มีใครสงสัยใช่ไหม กลิ่นเน่ามาจากไหน แม่จ๋า กินอันนี้ ทาทา เบาๆหน่อย ในยุคนี้ แม้แต่ปีใหม่ก็ยังไม่สามารถกินได้ ไข่หนึ่งฟอง ใช่ อะไรนะ ทำให้ฉันโมโหจริงๆ เธอกินไข่สักฟอง ต้องทำแบบลับๆ แล้วพวกเขาล่ะ กินขาไก่กันแล้ว ฉันบอกเธอนะ ที่สำคัญไม่ใช่เธอ เด็กสองคนนั้นคงอดตายไปแล้ว ขาไก่นั้นควรจะเป็นของเธอ ฉันแย่งมาให้เธอ คนตั้งเยอะขนาดนี้ ชิงกลับมาก็ปกป้องไม่ได้ วันนี้แป้งนี้ ทำไมถึงมีรสไก่ล่ะ ฉันบอกว่าน้องสองนะ เธอหิวจนโง่แล้วหรือ เราออกมาได้เกือบครึ่งปีแล้วใช่ไหม ไม่ได้กลิ่นเนื้อเลย เธอยังจะกินรสไก่อีกเหรอ หมู่บ้านเรานั้นมีข้อตกลงนะ มีเนื้อด้วย ก็ให้ทุกคนแบ่งปันกัน เว้นแต่ว่ามีคนกินคนเดียว ก็สามารถกินคนเดียวได้ นี่มันจะทำให้เจ็บตูดนะ ใช่เลย เสินม่าน เป็นบ้านของพวกเธอหรือเปล่า กินคนเดียวเหรอ นี่ก็ยังได้กลิ่นเลย เป็นจมูกสุนัขหรือ ไม่พูดแล้วเหรอ ก็แค่ยอมรับไปเถอะ ชาวบ้านเอ๋ยชาวบ้านเอ๋ย เธอพูดถึงลูกกระต่ายสองตัวนี้ ตลอดทางนี้ เราไม่ได้ปกป้องน้อยเลย ช่วยเหลือกันนะเสบียงอาหารของใครกัน ไม่ใช่ลมพัดมาใช่ไหม เธอพูดถึงเสินม่านนี้ กลับมาก็ถือว่าแล้ว แต่เธอกลับมาแล้ว กลับมากินคนเดียวอีกด้วย บัญชีนี้นะ เรามาดูกันว่าเธอจะคิดยังไง เอาเสบียงอาหารมาให้ฉัน เธอจะทำอะไร นี่นี่นี่ เยอะขนาดนี้เลยเหรอ เธอกินคนเดียว อย่าพูดจาไร้สาระกับเธอ ส่งของมา ไม่อย่างนั้น สองคนขยะออกไป ดูเหมือนเรื่องเมื่อกี้ ไม่ได้ทำให้เธอได้บทเรียน อย่าตีอีก พายุทรายกำลังจะมาแล้วนะ สามารถต้านทานพายุทรายได้ จะได้รับบุญบารมี30 เป็นบ้าเหรอ พายุทรายใหญ่ขนาดนี้ ให้แค่เครื่องมือเท่านี้ นั่งยองๆ ฟังฉันพูด อยู่ที่นี่อย่าขยับ สบายใจเถอะ มีแม่อยู่ ทุกคนอย่าวิ่งไปไหน ใครไม่อยากตายฟังฉันพูด เอารถ ผูกทั้งหมดเข้าด้วยกัน แล้วซ่อนใต้รถ ตอนนี้เวลาไหนแล้วเธอยังมายุ่ง เธอเข้าใจอะไร ตอนนี้พายุทรายใหญ่ขนาดนี้ ยังไม่รีบอีกเหรอ ถ้าเธออยากตายไม่มีใครห้ามเธอ แต่ถ้าเธออยากทำร้ายคนอื่น ดูสิว่าฉันจะจัดการเธอได้ไหม เธอมีเนื้อจริงๆนะ จะทำยังไงดี วิ่งไปแล้วรับรองหลงทาง ม้าตายให้รักษาเหมือนม้าหมอเธอ ทุกคนพร้อมแล้วให้ย่อตัวลง กอดเด็กให้แน่น ใช้ผ้าขนหนูปิดปากและจมูก แย่แล้ว เด็กยังเล็กอยู่เลย ฝุ่นและทรายเข้าทางเดินหายใจ จะเกิดเรื่องไม่ดี ใกล้เข้ามาเถอะ เธอก็ทาเถอะ ส่งต่อไปข้างหลัง ส่งให้พวกเขาใช้ มามามา ดอกไม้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  รู้แล้วเงียบเงียบหน่อย พูดยังไม่คล่องเลย ฉันบอกแล้วว่าผู้หญิงคนนี้ ขายเด็กได้เงินไม่น้อย แม้แต่ครีมบำรุงผิวที่มีค่าแบบนี้ ยังยอมซื้อ หยุดแล้วหยุดแล้ว แม่คุณเก่งจริงๆ แม่5 กิโล ครั้งนี้ต้องขอบคุณคุณมาก ก่อนหน้านี้เราเข้าใจผิดคุณ เป็นความผิดของเรา ตั้งแต่ตอนนี้ คุณคือผู้มีพระคุณใหญ่ของเรา อย่าพูดแบบนี้เลย รีบตรวจสอบดูว่าของหายไปหรือเปล่า เราพักฟื้นให้เรียบร้อยแล้วค่อยออกเดินทาง เด็กโง่ คุณเป็นอะไรไป อย่าทำให้แม่ตกใจนะ คุณเป็นอะไรไป สูดฝุ่นและควันเข้าไปมาก คุณไม่ได้ทาครีมบำรุงผิวให้เด็กเหรอ ครีมบำรุงผิวอะไร ฉันไม่เห็นนะ เงินทองไปเอาขวดน้ำมา ฉันมีที่นี่ เด็กตาย เธอทำให้แม่ตกใจจนแทบตาย ช่วยชีวิตเด็ก บุญบารมีเพิ่มอีก20แม่ เขาขโมยกระเป๋า ฉันไม่ได้ขโมย ฉันเห็นมันอยู่ที่พื้น ฉันช่วยเก็บมันขึ้นมา แล้วพูดถึงข้างในมัน ก็แค่กล่องยา ใครจะสนใจล่ะ เธอไม่เห็นจะรู้ได้ยังไง ในกระเป๋ามีอะไร ฉัน เห็นโดยบังเอิญ ฉันยังใจดีทำเรื่องไม่ดีอีก เธอเมื่อกี้คิดจะขโมยเสบียงใช่ไหม ฉันนึกออกแล้ว เป็นแม่ดอกไม้ที่ยืนอยู่ข้างหน้าฉัน เธอไม่ได้ให้ครีมสโนว์ฟล็อกกับฉัน แน่นอนว่าเธอซ่อนมันไว้เอง เธอพูดเรื่องไร้สาระอะไรอยู่ ใครจะสนใจของชิ้นนั้น ก็ใช่ ใครขโมยใคร หมูตายไม่กลัวน้ำร้อน ของเล่น ทำให้ฉันโมโหจนแทบตาย ระบบ มีเครื่องมือแก้แค้นที่ใช้ได้ไหม ฉันต้องการตอนนี้เลย สร้างพายุสายเอง บุญบานมีสิทธิ์ แพงขนาดนี้ ถ้ามีศัตรูต้องแก้แค้นทันที ฉันทนไม่ได้แม้แต่นิดเดียว ทำไมพายุทรายถึงมาอีกแล้ว ฮึ ฉันซื้อมานะ ฉันมองยังไง ทำไมพายุทรายในครั้งนี้ถึงเล็กจัง นี่มันอะไรเนี่ย ช่วยด้วย เจอปีศาจแล้ว นี่มันของบ้าอะไร ช่วยด้วยนะ ดูสิ ทำเรื่องไม่ดีมากเกินไปแล้ว